หากชอบแม่หมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ โอ้เออ มีนได้9ถ้วย9เหรียญนะคะ ก็จะแบบว่า ฉันสวย ฉันเลิศ ประมาณนั้น โอ้ my god มีไพ่ The Devil โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มีลังเลอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ปัจจุบันได้ไพ่2ถ้วยนะ ลังเลเอาไงดี เอาไงดี ความจริงที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย เอาไงดี ลังเลโผล่ขึ้นมานะคะ เมษจะมีโชคไหมนะคะ เดี๋ยวเปิดดูให้นะคะ เมษเนี่ย ดีขึ้นนะคะ เพราะหลัง 7 กรกฎาคมนี้นะคะ ดาวมฤตยูย้าย อะไรที่ไม่แน่นอน ซ่อมบ้านซ่อมรถบ่อย รายจ่ายเยอะแยะ จิปาถะไปทั้งหมดนะคะ ก็จะดีขึ้นเนาะสรุปให้หน่อยค่ะ สรุปความรักมีนให้หน่อยค่ะ 3ใบค่ะ ไพ่ละเข้าขอ3ใบค่ะ เลยละกันนะคะ ขอ3ใบนะคะ ขอ3ใบนะคะ Children past life relationship soulmate มีน เนื้อคู่โผล่มานะคะ แต่ดูซิว่ามันจะเป็นคู่แท้หรือคู่เทียม เราจะมาดูว่าเป็นคู่แท้หรือคู่เทียมกันนะคะ ดูซิว่าโซเมทที่เข้ามาเนี่ย คู่แท้หรือเจ้ากรรมนายเวร ผ่านคู่แท้นะคะ มีโอกาสจะเป็นคู่แท้ด้วยนะคะ หุย สำหรับบางคนเนี่ย ราศีมีนคะ ราศีมีนแม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีค่ะ ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ลงหลักปักฐานลงเอยผู้ชายขอแต่งงานมีโอกาสนะคะ ใครราศีมีน ผู้ชายขอคบ ขอเป็นแฟน ขอแต่งงาน ขอมั่นหมาย ช่วยมาบอกแม่หมอด้วยนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่า คนโสดน่ะแต่งตัวเดือนนี้แต่งตัวเก่งมาก คนโสดเดือนนี้ราศีมีนน่ะในเดือนกรกฎาคมนะคะ ค่อนข้างที่จะ แป๊บนะคะ จะมาเดินทำไมคะ พี่ตาอัดคลิปอยู่ค่ะ อย่ามาป้วนเปี้ยนค่ะนะน้องนะโอ้ยพุงออก ขอบคุณนะคะ ติดตามแม่หมอตาตั้งนานแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกัน อ่ะราศีมีนมาเข้าเรื่อง คนโสดเดือนนี้คุณจะแต่งตัวเก่งมาก จะสวยเลิศแล้วก็แบบเชิด คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ปะ ฉันเลิศฉันสวยเนาะก็จะแบบว่าแล้วก็ ประมาณว่าฉันมีดี ฉันสวย จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในเดือนของชาวมีน สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยภายนอกจะดูเลิศดูหยิ่งเนาะดูสวยดูอะไรเงี้ย จริงๆคุณเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากๆนะคะ แล้วก็ราชินีถือถ้วยคือเป็นคนอ่อนไหว ภายนอกดูเข้มแข็งดูแข็งแข็งก้าวหรือดูแบบเป็นผู้หญิง working woman strong อะไรเงี้ย แต่ว่าในใจแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่ ห่วงใยคนอื่นเป็นพิเศษเนาะ ทีนี้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยตำแหน่งคุณกับคนรักเนี่ยคนรักได้ไพ่สี่ดาบ คือความสัมพันธ์หยุดนิ่งไปนะตำแหน่งคนรักหยุดนิ่งหรือคนรักอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะ มีการติดต่อสื่อสารออนไลน์ทางไกลได้อยู่เนาะแต่ว่าความรักของคนรักนะของคุณนะดูหยุดนิ่งแล้วก็นิ่งๆไป อุปสรรคและปัญหาได้ The Devil นะคะ The Devil เนี่ยแล้วก็ อัศวินถือไม้เท้าแม่หมอมองว่าการงานค่อนข้างที่จะเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่มีเวลาให้กันงานห่างกันหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกร The Devil มันไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นรักสามเศร้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เซ็ก อะไรแบบนั้นอย่างเดียว มันตีคู่มากับอัศวินถือไม้เท้าคือ มันตีคู่มากับไม้เท้าคือเหมือนกับว่าไม่มีเวลาให้กันเนื่องจากว่างานยุ่งงานดึงงานรัดตัวแบบนั้นก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงเซ็กก็ได้ค่ะนะมันตีได้หลายแบบ มันตีได้หลายแบบ แล้วก็ ระวังคนไม่โสดจะเข้ามา แป๊บนะคะ โทรศัพท์ใครลูก ไปดูสิ แล้วก็ The Devil เนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบวุ่นวายนิดนึง ยุ่งเหยิง มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวนะ แม่หมอเคยเปิดดวงตัวเองแล้วเจอ Devil เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายปวดหัวกับจิตใจมากๆ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ย ระวังที่จะไม่โสดเนี่ย หนึ่งเป็นคนที่ทำงาน สแกนดีๆ สอง คนที่เข้ามาแบบจู่โจมมากเลย อีนี่เข้ามาจู่โจมชัดเจนมากเกินไป หรือเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ตกอุปสรรคปัญหา มันก็ตีได้หลายแบบ ทีนี้ความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ย เรารู้สึกว่าห้าไม้เท้าคือมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามาในความสัมพันธ์เยอะจังเลยนะ ตัวเรารู้สึกว่า Wheel of Fortune คือเราอยากจะเปลี่ยนความสัมพันธ์เปลี่ยนแปลงชีวิตความรักอะไรของเรา เราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากอยู่ตรงนี้ เราไม่อยากที่จะให้มันเป็นอะไรเหมือนเดิมแบบนี้ เราจะรู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยน อยากย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ปรับปรุงตัวเองอะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทีนี้ปัจจุบันเป็นไพ่สองดาบสองดาบคือเฮ้ยเอาไงดีวะไอไงดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีอัศวินถือถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนเก่านะ เป็นคนเก่าเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือคนคารมดี ติดโลกส่วนตัวสูงอัธยาศัยดีอะเหมือนเขาหันหลังให้เราอะแล้วเราก็ได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับสันดานเขา เกี่ยวกับข่าวข่าวเขาอะไรก็แล้วแต่จัดเมนนะเป็นการรับรู้อะไรบางอย่างเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเอาไงต่อดีจะไปต่อหรือพอสำนีนะคะ เป็นความคิดของเรา จริงไหมจริงช่วยบอกแม่หมอหน่อยนะคะ ทีนี้อนาคตที่จะเกิดขึ้นแม่หมอมองว่าตัวคุณจะมา happy กับชีวิตของคุณเอง คุณจะมาโฟกัสที่ตัวของคุณเอง คุณจะรู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะ ไปเครียดเรื่องอะไรแม้ว่าคุณจะเครียดก็ตามแต่ แต่คุณจะเริ่มกลับมาคิดได้ แล้วก็คนที่เข้ามาคนโสดแม่หมอมองว่ายังรักความโสดอยู่คิดเยอะเลือกเยอะนะคะ ใครเข้ามาก็ยังไม่ถูกใจไม่ถูกสเปคค่อนข้างที่จะเลือกเยอะนิดนึงคิดมากเขาดีไหมเขา การศึกษาเขาดีไหมประวัติการทำงาน คือคุณจะรักใครคุณจะเลือกสมองอะ่ะคุณจะเลือกแบบคนที่ไม่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณลำบาก เนื่องจากว่าคุณบอกว่าชีวิตของคุณตอนนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าคุณจะเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ย คนนั้นต้องเติมเต็มให้ฉันให้ได้ ซึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าคุณยังไม่มีใครเข้ามาเติมเต็มให้คุณ อันนี้สำหรับคนโสดนะ แต่คนมีคู่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าคุณกลับมาดูแลตัวเองโฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักมากกว่า ความรักในเดือนนี้ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรคุณที่แบบหวือหวาหวานแหววเต็ม10 100%อะไรขนาดนั้นแม่หมอมองว่าคุณอะกลับมาสนใจตัวเอง ห่วงสวยรักสวยรักงามเป็นพิเศษในเดือนนี้นะคะ ทีนี้ไพ่สรุปนะคะของชาวมีนความรักเนี่ยในเดือนกรกฎาคมไพ่5เหรียญเราจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยที่จะมีใครเข้ามาชัดเจน หรือไม่ค่อยที่จะมีใครแบบ แฟนไม่ค่อยง้อเรา แฟนไม่ค่อยสนใจเราจริงๆเขาสนใจนะคะ แต่ตัวเราอะมองไม่เห็น เขาอาจจะทำให้เราแบบเท่านี้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องทำเยอะมากกว่านี้สิเมื่อก่อนยังขนาดนี้เขาเมื่อก่อนยังทำให้เราได้เยอะขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ารอให้เขามาง้อเป็นไพ่ลักษณะการรอคอยนะคะ คนโสดเนี่ย คนที่เราชอบหมายตาเนี่ยก็ยังไม่เข้ามาสักทีนึง อีกคนที่เข้ามาจีบเราเนี่ยเยอะมากเลย แต่ไม่ใช่คนที่เราหมายปองนะคะ อีไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เด็กน้อยโผล่ขึ้นมานะคะ หรือมีคนเข้ามาจีบคุณแบบจู่โจมชัดเจนมาก แรกๆก็เข้ามาก็แบบโอ้โหแรงดีไม่มีตก แต่ให้ระวังนะคะ เด็กคนนี้เป็นเหมือนอาจจะเป็นเหมือนไม้ขีดนะคะ ที่แรกๆฟู่แล้วมันก็ดับไปไว ก็ดูนานๆ Temperance อาจจะหมายถึงชาวราศีธนูนะคะ หรือคนเก่าในอดีต คนที่แบบว่า เคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะได้ยินข่าวเขา หรือตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะลงเอย ไม่พร้อมที่จะชัดเจนความรักอะไรกับใคร คุณรู้สึกว่าคุณอยากรอก่อน ขอดูอีกนิด ขอดูพฤติกรรม ขอดูนิสัย ขอดูศึกษาดูใจกันไปก่อนแบบนั้นก็ได้นะคะ ทีนี้ มาดูไพ่ Oracle Children นะคะ โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว เด็กน้อย เด็กน้อยค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะ โผล่เข้ามา เป็นลักษณะหนึ่งแชทออนไลน์ทางไกล หรือเข้ามาแล้วคุณไม่รู้จะเอายังไง จะเปิดใจหรือจะคบหรือจะบล็อก ให้ระวังเรื่องของคำพูดด้วยนะ มัน ไฟร่วง <laughs> เป็นลักษณะแบบว่า ให้ระวังการบล็อก ไม่คุณบล็อกเขา เขาบล็อกคุณก็ได้นะคะ บางเด็กคนนี้เป็นคนพูดจาตรงนะคะ พูดจาไม่ค่อยที่จะ หวานสักเท่าไหร่ แล้วก็แบบว่า ก็บอกว่า นิสัยเขาอาจจะเป็นเด็กก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ที่โผล่ขึ้นมา Children ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมีลูกติดอะไรมาแล้วนะคะ ไม่ได้แปลว่าแบบนั้นเสมอไป หรืออาจจะมีก็ได้นะ มันคือ เกี่ยวข้องกับเด็กน้อย แต่แค่บอกว่าเนี่ยจะมีเด็กมาสนใจคุณ เข้ามาเลยแหละ ชัดเจนจู่โจม ไปต่อไป past life relationship you have known each other before คือคุณเคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว อาจจะรู้จักกันตั้งแต่ชาติที่แล้ว ก็แล้วแต่ เด็กอีกแล้ว Oh my god เด็กถือดาบ เจอกันจากออนไลน์ หรือเด็กแบบเป็นคนพูดตรงอะ โผล่ขึ้นมา แต่ตัวคุณดูไม่เปิดใจนะ ตัวคุณแม่หมอมองว่าคุณไม่เปิดใจอะ เด็กน้อยอะ แล้วคุณก็จะหยิ่ง แล้วคุณก็จะแบบว่า เป็นเด็กมาจีบอะไรฉัน ประมาณนั้นนะคะ Soulmate คนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ บางคนเนื้อคู่เข้ามานะ Yes, this is your soulmate แล้วเป็นไพ่ดี หนึ่งเหรียญเขาชัดเจนมาก เขาชัดเจนเขาจะขอคุณเป็นแฟน ขอคุณแต่งงาน ขอคุณลงเอย Death ตัวคุณ บางคนเนี่ย ตัวคุณเนี่ยได้ Death นะคะ ไม่ใช่ตัวเขา แม่หมอมองว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องก้าวผ่าน Death คือการจบสิ่งหนึ่งและเริ่มสิ่งใหม่ คุณอาจจะได้เริ่มใหม่กับใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นคู่ของคุณและคนนี้ชัดเจนมาก แม่หมอจะเปิดให้นะว่าลักษณะแบบไหน คนที่เป็นคู่ของคุณเนี่ยหนึ่ง เดี๋ยวแล้วมาบอกแม่หมอด้วยนะว่าตรงหรือเปล่า หนึ่งเหรียญช่วยบอกลักษณะหน่อยค่ะ ใครคะช่วยบอกหน่อย ราศีสิงห์ คนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะบอกเลย เจ้าชู้เลือกเยอะ แต่เขาเลือกคุณ เขาขอโอกาสจากคุณ มีโอกาสเป็นคนราศีสิงห์ หรือเป็นคนที่ต่างชาติเห็นไหมคะ ต่างชาติได้นะ เห็นไหม คนหนึ่งเป็นคน คนหนึ่งเป็นสิงโต หรือเป็นคนที่ คบกันแล้วแม่งโคตรเหนื่อยเลย คุณจะรู้สึกว่า ฉันรักจังเลย แต่แม่งคุยกันไม่ค่อยจะได้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจร้อน คนนี้เป็นคนใจร้อน เป็นคนดุนะคะ แต่ว่าตัวคุณจะคบกับเขา คุณจะกลายเป็นคนใจเย็น หรือคุณก็จะแบบ หรือเขาเองเขาจะมาตื้อแล้วก็ง้อคุณสุดๆเลย มีโอกาสนะคะ เขาเลือกเยอะ คนนี้เป็นคนเลือกเยอะ คนนี้เป็นคนเจ้าชู้ เอาตรง แต่เขาเลือกคุณ คนนั้นเป็นคู่ของคุณ แต่จะคู่เวรคู่กรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ต้องมาผูกดวงลัคนากันนะคะ ดูดวงสมพงษ์เนาะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ของชาว มีน คนดูเริ่มถดถอยและห่างหายไปแล้วนะคะ ต่อไปเมษนะคะ